โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกผม ADDGin มันจะมาเล่นเกม Minecraft ใน mod Pixelmon patch 8.3.8 นะครับ ในซีซั่นที่ 3 แล้วนะตอนนี้ โอเคปะไปกันดีกว่า สอบเวลมอนต่อแล้วกัน ตอนนี้ชาไปได้ลืมฮิว โอ้โหเดินมาตั้งไกลลืมฮิว ลืมฮิวก็น่าสู้ไหวเอเบอร์ ตาย ไม่เป็นไรหอยยังได้เวล เพราะเรามีเอชีแชร์ออไงครับ มาเก็บเวลก่อน เก็บเวลก่อนจะไปสู้ยิม ลองดูยิมก่อนไปแล้วแม่ อาจจะไหวก็ได้ยิมตอนนี้ไปดีกว่า เปิดเขาแบบสวยๆเอ๊ะ แล้วจะไปเก็บอภิคอนทำไมตรงนี้ก็มี มาเวล11เลเวลด้วยเอมเบอร์ ตีเฮ้ยแรงอยู่นะ ผมจะวิ่งเอาผมจะผ่านทุกคนเลยนะโอ้จะเอาเวล เอมเบอร์ เฮ้ยมันหิวด้วยเอาเบอร์รี่ เอมเบอร์ เวล15แล้วอุ้ย2ตัว โอ้เบอร์รี่แก ที่พิษ เมียวดี เมียวดีเมียวดีเมียวดี เอมเบอร์
Goalie, Colleen.
นี่กันนี่กันนี่กัน เลือดเรา8แล้ว โอเคเฮ้ยเหลือ4แล้ว อดทนหน่อยนะ ถือคุณมือคุณหมอแล้ว โอ้รอดไปนะ รอดไปนะชาเบนเดอร์ ไอเวนนั่นมันโอ้โห เอาพิษใส่นายใช่ไหมไม่เป็นไรนะเพื่อน เราจะโหดไปด้วยกัน ถ้ามีซาเชงกับความสบายอีกอะเราอะโอ้ อิ่มอิ่มรอบนี้ ไปนี้กันแล้วกัน เอมเบอร์ วิ มาช็อต เอมเบอร์ นี่ไงเอาเวลเฮ้ยเวล16แล้ว แปลว่า ยังไงแปลว่า จ้าแปลงร่าง Evolution น้องๆที่น่ารักทุกคน ดูสิมันกลายร่างแล้ว นี่ริสโด ก็มา ยิมทั้งหลายชอบเลย เลเวล เอมเบอร์ จิกขึ้นเหรอเนี่ย เฮ้ย ตีไม่โดน เอมเบอร์ เสียท่าเดียว ชิวๆเลย
Oddish.
Oh this Oh this ยังไง โดนเอมเบอร์ไปยาวๆครับน้องๆที่รัก เฮ้ย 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 เฮ้ย
Oddish.
เฮ้ย ตีไม่โดนเลย เวละ ไอเชล
Oddish.
คือแกแพ้น้ำแข็งอยู่นะ ใช่ครับ เราก็แพ้ไงล่ะ ต้องพาน้องหอยฟาร์มมาได้นะ รู้สึกว่าน้องหอยจะเวลน้อยแล้ว ต้องทำให้น้องหอยประสบการณ์ก็คือเอาน้องหอยเล่น ดูก่อนนิ้วก่อน เรามีแพ้ไม่เป็นไร คุณนี่กินผลไม้เนาะ ดูดิดูผมกินแต่ผลไม้แครอท โอ้ ทีมผม มีธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็งธาตุน้ำผสมกันอยู่ น่าจะต้องการไฟฟ้านะ ไม่เอาเดนริวนะ เปลี่ยนตัวบ้าง เดนริวนี่โผล่มาบ่อยมากเลย ก็เรียกว่าเจ้าหนูดีนะ น่าใช่นี่อ่ะ แต่มันทำร้ายผมไปแล้วอ่ะ ผมไม่เอามันแล้ว โดนผมไปงั้น โดนผมแทน โอ้โห เฮ้ย นี่เหอะ อยากให้ลอง skill แล้วก็ไม่เข้าเลยนะ อ้าวอยากสู้อยากสู้เอมเบอร์ ไม่เป็นไร เราเป็น Special Attack ตาย มันท้าแต่นี่วะ ขึ้นกัน ไอชิว อุ้ยไม่ตาย ได้เห็น
Green.
เดี๋ยวนี้เป็นตัวอะไรอยากสู้กับเราอีกไหมจ๊ะ เฮ้ย โอ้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 ลันลันลัน เคไก โนโนโน 12ไอเชล ไม่เข้าไม่เข้าถอยถอยถอยเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่แบบ
Shoulder.
อยากถอยจังเลยรู้สึกไม่สบายใจ เอมเบอร์มา เอมเบอร์ใส่มัน น้ำแข็งน้ำ นี่ก็ต้องแพ้ ไม่วะ น่าจะคูณ1นะ จากที่ 0.5 ป่ะ อะไรประมาณนั้นแหละ ตายอยู่ดีแหละ เรียบร้อยติดขี ไปกันดีกว่า ออกมาจนภัย จนภัย อุ้ย ไอชิล ไหวอยู่ ให้มันสู้เองบ้างรอบนี้ เฮ้ย โอเค มันลดเกาะ เอ๊ะ ลดเกาะ ถ้ามันตีเราจะตายไปเนี่ย อย่าตี โอเค ชนะละ เรียบร้อย แอปเปิ้ล มีอะไรน่าฟาร์มอีกนะในป่านี้ โอ้ no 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 วิ่งกลับบ้าน no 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 พี่ขอโทษ ชมเดอร์นายต้องไปรับแทน ไม่12 เหลือ12ไปเลยเสีย10อย่าไปนะน้องหอย ไม่เหลือ8แข็งใจไว้แค่ถึงแล้ว ไม่นะ อย่าเพิ่งตุย แต่ว่าเรือพิษเริ่มหายแล้วเหลือ6ไม่หายแล้ว เฮ้ยเหลือ1นี่จะเอาให้โปเกมอนผมตายเลยนะ ได้นะ ได้นะไอเวนนะ เราเติบใหญ่กัน เราต้องเอาหอยไปล้างแค้นให้ได้หอยเราต้องพัฒนาร่าง ก็จะได้เก่งขึ้นไงล่ะ วันนี้ไม่รู้ซะแล้วว่าหอยข้าเก่งแค่ไหน ไม่เจอแก๊งไข่ตัวใหญ่ว่ะ ตัวแม่งโคตรใหญ่ เอมเบอร์ ไม่กล้าดิ่ง มันดูดเลือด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  ป่านนี้มีเมกาอะไรมาป่านนี้มีตัวอะไรเกิดบ้างเนี่ยเทพ โอ้เฮ้ย หมามืดมันจะวิ่งเข้ามาใส่ เฮ้ยนี่ไงแถวนี้แหละ มันอยู่สักพักพอจะเอาเจ้าหนัง อันนี้ขาดหนักมาก การ4อัน จะได้เตรียมออกเดินทางได้แล้วเนี่ย นมอนมอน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  นี่ไงโดนไปดี ตี ติดคีเป็นไงน้องเฮ้ยอย่าทิ้งนะเดี๋ยวเรา อยู่ไหนอีก นี่อยู่ไหนดูในแมปดูในแมป ผมหามันในแมปนี่แหละมา โดน มีอีกไหม ทุกคน คือคุณเกิด ดูสิทุกคนคือคุณเกิดระหว่างที่ผมยืน AFK รอเช้า ไปดูหน้ามันหน่อยแล้วกันนะ มันก็จับไม่ได้ นั่นไงมันไปนู่นละ อ๋อ ดูเลื่อนหอยผมสิ ไอ้สกุล สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม ลองมาเล่นในบอลนี้สักหน่อยไหม ถ้าได้นี่แปลกนะ เหมือนกูไงพาโปเกบอลอะ ไปเลยกูไงกูติดพิษอะ มันจะได้ไงวะ สักเหลือ แต่สัก5 ลูก เออมันใจอ่อน ขยับรอบเดียวเองดูดิ ดูดิ พอละเปลืองบอลไอเวน พอแล้วจริงๆ ก่อนนะโอเคไม่ได้ตำนาน แม่งเอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะไปคิวเราเสร็จแล้ว ต้องฝึกกระจกอีกนี่นะ กระจกใช้ประมาณ12 2เป็น24ใช้24โอเค24โอเคหอยหนี ไม่เป็นไรฉันไม่ได้จัดการเอง เดกันบีส เชี่ย ไปจริงปะเนี่ย เวลา
Shoulder.
เวลาไง หอย เดี๋ยวกลับมาใหม่ ไปฮิวก่อนนะ ไปถึงแล้วฮิวก่อน กลับไปเอามันต่อ อยู่ตรงนู้น เดินทางไป เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวถ้าเจออะไรแล้วเดี๋ยวผมก็มาบอกนะครับเฮ้ยเฮ้ย ไอติอาร์ต อะไรเงี้ย ได้อ่ะ ขอได้ไหม สักลูก ปั๊บ เนบอลอุ้ย ท้าสู้เลยเหรอ
Shoulder.
เดี๋ยวเมียว หนึ่ง มันเปลืองไป ก็คือหอยกูตาย เฮ้ยกลับไปฮิวแบบ ไปเลยนะเอเวลาเดียไปเลยชิวไล่แล้วไม่จับหรอก ไปดีกว่า อ๋อเดี๋ยวเราไปทางเดิม ของเรา ใส่ไปเท่าไหร่ 15ไปจัดการมัน
Shoulder.
ไปเราขอโทษรู้ว่านาย ไม่ไหวหรอก นี่อะไรข้างหลังลืมเก็บอีกแก เอฟ เอมเบอร์ตาย ไฟแฟงอู้ ได้อยู่ โอ้ยฝึกหน่อย เฮ้ยอะไร เฮ้ยออฟเวล เยี่ยมเยี่ยม รอบนี้เชิญ นกสามเทพ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมาทางเดิม เอ้าไอบอลอุ้ยลัคกี้เอก ใส่ให้หอยเลยอ่ะขึ้นเลย ปิกา ทางนี้นะ ถูกวะ ดูดีๆเผื่อมีบอลแอบนี่ไง ถ้าสู้ด้วยคนอื่นสู้ได้เท่าไหร่วะเอมเบอร์ ได้48สู้เองน่าจะดีกว่าไม่ไป ไม่มีลัคกี้เอ็กด้วย
Shoulder.
ได้16ก็ดี ส่งไปเรื่อยๆ เราจะได้มีพัฒนาร่างนายก็จะเก่งขึ้นด้วย ไม่เป็นไรนะหอยน้อย นายต้องแข็งแกร่งขึ้นแค่ถึงแล้ว เรามาถึงแล้วทุกคน Oh yeah baby
Goldeen.
ที่เหลือก็เราเกิด ไหนนะอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยมีเด็กมือ เฮ้ยปะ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  ปะปะโปเกมอนน้ำ น่าสนน่าสนปะปะปะ ได้ไหมนะหนึ่งสองโอ้โหไม่ได้ตาบอล เด็กเล่นอยู่ ตาบอลอีกรอบ ไม่ได้ก็พอละ พอเหอะ ลงบอล เฮ้ยดามาแล้วเกิดแล้วดาเมดาเม ดาเมอยู่ ไม่ตายมีแหละยากนะโอเคเพิ่มกอดตัวเองไป ติขี้ติขี้ ไม่ตายอย่านะเพิ่มกอดตัวเองไปก่อน นั่นแหละ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาหนักมาให้ค่า ไปได้แล้วเดี๋ยวเรากลับที่เดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมรอ ระหว่างนั้นผมก็เดินทางฟาร์มไปเรื่อยๆด้วยแล้วกัน ไม่ต้องหรอกเราไม่ต้องตัดภาพ เดินทางไปฟาร์มไป ผมว่าหอยไม่ไหวละ หอยผมจะตุย เฮ้ยอะไรอะแสงวิบวับวิบวับโอ้โห วิบวับเก่งจริงๆ ปาดแฟง แต่มันได้เวลเท่าเกือบเท่าเลยนะ ก็ดีแหละ ปลายแฟง อย่างแรง ถ้าใหม่แรงเสมอครับ โอ้ยแรงกว่าไอ้ท่ามังกรอีกปลายแฟงยาวๆเลยนะ ตอนผมว่าผมจะเล่นเมกาอีกนะ แต่ครั้งแรกเราต้องไปแชมป์ ชนะเมกาให้ได้ก่อน หอยเราต้องโหด ไฟแฟง ไม่ตาย เฮ้ยติดพาราไดใช้สปาร์ค ไฟแฟง โอเคแท็ก จะติดนะ ตาย หอยกำลังมาหอยกำลังมา รอก่อน
Sita.
ไม่ผมกำลังโตครับ โอเคครับผมผมก็จบคลิปไว้เพียงนี้ยังไม่กดไลค์กดแชร์พวกเราจะหมดคลิปต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย